รุก
Channel.
ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราก็มา อยู่กับเกมการเล่นระหว่าง AI กับผู้เล่น PlayOK นะครับ ฝั่งสีขาวเป็นของ AI นะครับ ฝั่งสีแดง วันนี้เป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปเริ่มรับชมเกมการเล่นของทั้งคู่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ AI เปิดกระดานก่อนนะครับด้วยการ ขึ้นเบี้ยหน้าเม็ดครับ โดดม้าขึ้นมาครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK AI ปู2เบี้ยขึ้นไป 2เบี้ยลักษณะนี้ม้าเทียมหรือเปล่าครับ AI จะบุกสไตล์ม้าเทียมให้เรา ได้ดูกันหรือเปล่าครับ หรือว่าวันนี้ฝั่งของผู้เล่น PlayOK นั้นจะโชว์แนวทางบุกแบบไหนให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ โอ้โห AI นั้นปู3เบี้ยกลางกระดานมาเลยครับ จะเจาะม้าเทียมของฝั่งผู้เล่น PlayOK เข้าหรือเปล่าครับเนี่ย สำหรับฝั่ง AI นะครับ หรือว่า AI นั้นจะมีวิธีการแก้ม้าเทียมของฝั่งผู้เล่น PlayOK แบบไหนให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ หรือว่า หมากนี้ AI จะเพียงพล้ำกันนะครับ ปู2เบี้ยเข้ามาครับ เข้ารูปม้าเทียมครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK นะครับ โอ้ AI กินตัดเข้าไปครับ ทำลาย รูปทรงครับ กินไปกินกลับครับจังหวะนี้แลกกัน กินตัดครับ โดดม้ามากินครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK นี่เนี่ยใช้เม็ดทิ่มไปครับ ทิ่มไล่ม้าครับ ม้าโยกมาผูกเป็นม้าขวาครับ ขึ้นเม็ดครับสำหรับฝั่งของผู้เล่นโอเค ตอนนี้ไม่มีการดูเชิงนะครับ บุก 100% ครับของสำหรับทั้งคู่ครับ AI เดินเรือมากดขุนไว้ครับ ขุนแดงบอกสบายมากครับ โยกมาเล่นริมกระดานครับ สำหรับ AI โอ้โหหลบไปไกลเหลือเกินครับสำหรับขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK ดูว่า AI นั้นจะเจาะหมากของฝั่งของผู้เล่น PlayOK นั้นเข้าหรือเปล่าครับ อยู่กันคนละฝั่งเลยครับสำหรับขุนของ ทั้งคู่ครับ เดินเรือมากดครับสำหรับฝั่งผู้เล่น PlayOK หลบก่อนครับอันตราย รู้สึกว่าฝั่งของผู้เล่น PlayOK นั้นพยายามที่จะ บุกทะลวงเข้ามาทางปีก ซ้ายของกระดานที่ขุนของ AI อยู่นะครับ AI ก็พยายามบุกไปทางปีกขวาครับ ต่างคนต่างบุกครับจังหวะนี้ AI จะเล่นอะไรกันแน่ครับผม เดี๋ยวเป็นม้าโยง เดี๋ยวเป็นม้าเทียมครับ AI โดดม้าขึ้นมาครับ ไม่รู้มาทำอะไรครับ ม้าขาวตัวนี้ ฝั่งของผู้เล่น PlayOK นั้นเหมือนก็กำลังดูเชิงอยู่นะครับ เอาละครับ AI เริ่มที่จะ มีอะไรให้เราได้เห็นกันแล้วครับ เริ่มเหมือนจะพยายามเตรียมการบุกทางปีกขวาของกระดานแล้วนะครับ ดูว่าจะโชว์หมัดน็อกยังไงให้เราได้รับชมกันนะครับ ให้เราได้ศึกษากันนะครับสำหรับ เกมนี้ ตอนนี้ฝั่งของผู้เล่น PlayOK นั้นก็เหมือนพยายาม ดูเชิงแล้วก็พยายามตั้งรับอยู่นะครับ เดินเม็ดไปเดินเม็ดกลับนะครับ จะรอดูว่า AI นั้นจะบุกมายังไงนะครับ เอาละครับ ไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ เหมือนทั้งคู่ก็รอจังหวะต่างคนต่างรอจังหวะนะครับ เข้าทำกันอยู่นะครับ ใครพลาดก็คงจะโดนนะครับ เอาละครับ เริ่มมีอะไรทางปีกซ้ายให้เราได้เห็นแล้วครับ จังหวะนี้ อันตรายแล้วครับ คุณของฝั่งผู้เล่น AI ครับ AI ก็เดินไปเดินกลับนะครับ เหมือนรอจังหวะในการเข้าทำอยู่นะครับ เอาละครับ AI เปิดริมกระดานครับ เลือกยันครับผมดีที่สุดครับ ถ้ากินนี้อาจจะเป็นเรื่องได้นะครับ โหโดดโยนม้ามาเลยครับ จังหวะนี้เอาไม้มาขายเลยครับสำหรับ AI ครับ เป็นเรื่องนะครับทีนี้ขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้นอยู่โดดเดี่ยวแล้วครับ เริ่มเห็นการบุกของ AI ครับ ลุกไปทีนึงครับ เริ่มเห็นการบุกของ AI แล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมคลองเรือของ AI นั้นไปมาได้สะดวกแล้วครับ เอาเรือมาแลกครับไม่ได้ครับ สนใจไหม AI กินเลยครับผม โหเรือตัวนี้คงจะรอซ้ำครับ ตัดเข้าไป ไปไงต่อครับ AI โยกเบี้ยหงายมาเพื่อที่จะ กันไม่ให้ ขุนนั้นไปไหนได้นะครับ โดดเรือมาลุกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ AI ไม่ครับ ขึ้นเบี้ยมาผูกเบี้ยหงายไว้ครับ กินครับจังหวะนี้ กินไปเบี้ยหงายก็ไม่หายครับผม ทำได้ดีครับจังหวะนี้นะครับสำหรับ AI เป็นช็อตที่ น่าศึกษามากนะครับ เอาละครับตรงนี้ถ้าไม่รีบมาช่วย ขุนนี่อาจจะ เกิดปัญหาได้นะครับสำหรับฝั่งของผู้เล่น PlayOK นะครับ AI นั้นพยายามที่จะ ทำลุกนะครับลุกจนนะครับ โอ้โหมาแล้วครับเรือ อาจจะเป็นเรื่องนะครับเนี่ย ขนาดไม่ให้ขุนนั้นไปไหนได้เลยนะครับ เอามาต่อครับ ทำไงครับเนี่ย โหลุกไปหนึ่งทีครับโอ้โหอันตรายครับช็อตนี้ถ้าผู้ชมเห็นนะครับเห็นแล้วนะครับอันตรายนะครับ กินไปครับจังหวะนี้ เป็นเรื่องนะครับตาเดือนสุดท้ายหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าเป็นการทำลุกจนนะครับด้วยเรือนะครับสำหรับหมากกระดานนี้ของ AI นะครับผม ก็เป็นอีกกระดานหนึ่งที่มีความสนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นการบุก ที่ดุเดือดอีกกระดานหนึ่งสำหรับ AI นะครับให้เราได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการทำลุกจนนะครับสอดประสานกันระหว่างเบี้ยหงายนะครับม้าแล้วก็เรือนะครับ เป็นกรณีที่น่าศึกษามากเลยนะครับสำหรับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันนะครับสร้างเกมหมากรุกสนุกๆแบบนี้ให้พวกเราที่รับ ชมนะครับที่ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยได้ศึกษากันนะครับสำหรับรุก Channel ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.